ขนาดอิทธิพลนะครับ คำว่านัยสำคัญทางสถิติ หรือว่า statistical significance นะครับ หมายความว่า null hypothesis นั้นมีแนวโน้มที่จะไม่จริงนะครับ อย่างเช่น เขาไม่ใช่คนปกติ เขามี IQ สูงกว่าปกตินะครับ แต่นัยสำคัญทางสถิตินั้นไม่ได้กล่าวถึงความรุนแรงในความแตกต่างนะครับ เช่น เขาไม่ใช่คนปกติ และเขาไม่ปกติขนาดไหนละคุณ เขาไม่ IQ สูงกว่าปกติ มันสูงกว่าปกติมากน้อยขนาดไหนนะครับ เขาเป็นไอน์สไตน์หรือเขาก็เป็นคนฉลาดธรรมดานะครับ สิ่งที่จะบอกนะครับคือขนาดอิทธิพลนะครับ หรือว่า effect size นะครับ ในการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยนะครับ เราอาจจะวัดขนาดอิทธิพลโดยตรงนะครับ จากการสำรวจคะแนนดิบนะครับว่าคะแนนดิบนั้นอย่างเช่น ถ้าคุณสามารถทำอะไรเดีย วิ่งได้เร็ว เร็วขึ้น 3 วินาทีในการวิ่ง 100 เมตร ก็คือคุณเร็วขึ้น 3 วินาที 3 วินาทีอาจจะถือว่าสูงนะครับแล้วคุณเข้าใจตัวคะแนนที่เราได้มาจากคะแนนดิบนะครับ หรือว่าคุณมี IQ เพิ่มขึ้น 5 แต้มนะครับ ก็เราก็รู้ว่า 5 แต้มคืออะไรใน IQ นะครับ สิ่งนี้เราก็ใช้เป็นขนาดอิทธิพลได้นะครับ แต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งคือการหาความแตกต่างในหน่วยของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ซึ่งค่าหลังเนี่ยเราจะเรียกว่าขนาดอิทธิพลมาตรฐาน หรือ standardized effect size นะครับ หรือเราจะเรียกว่าค่า D ของ Cohen's หรือ Cohen's D นะครับ ซึ่งวิธีการหานะครับคือเอาค่าเฉลี่ยนะครับของกลุ่มที่เรามีลบด้วยค่าเฉลี่ยของ null hypothesis หารด้วย sigma นะครับ หรือว่าเราดูว่าค่าเฉลี่ยที่เราได้นั้นแตกต่างจากประชากร ใน null hypothesis มากน้อยขนาดไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเรียนฟิสิกส์มานะครับ เรารู้ว่าได้ค่าเฉลี่ยคะแนน ไม่เอาฟิสิกส์ดีกว่า เดี๋ยวมันดูไม่ค่อยดี เอาคะแนนอะไรดีอะ TOEFL แล้วกันนะครับ TOEFL เนี่ย สมมุติว่าโดยเฉลี่ยแล้วเราได้ประมาณสัก 70 แต้มเนาะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 10 แต้มนะครับ แล้วคุณทำคะแนนได้จากการไปเรียน ในคอร์สกลุ่มวิชาหนึ่งคุณทำได้ 75 แต้มนะครับ ก็คือคุณก็เอา 75 ลบด้วย 70 หารด้วย 10 นะครับดังนั้นทำให้คุณได้ขนาดอิทธิพลเท่ากับ 0.5 แต้มนะครับ มันก็คืออะไรนะครับ Cohen's D ก็คือค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่ได้รับอิทธิพล ลบด้วยกลุ่มที่ไม่ได้รับอิทธิพลนะครับ หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มที่ไม่ได้รับอิทธิพลนั่นเองนะครับ ก็อย่าง Cohen's นะครับก็ให้guideline มาว่าถ้าเกิดขนาดมันเท่ากับ 0.2 ก็คือมันน้อย 0.5 คือขนาดอิทธิพลปานกลาง แล้วก็ 0.8 ก็คือขนาดอิทธิพลมากนะครับ แล้วก็ไอตัว Cohen's D เนี่ยสามารถไปสร้างช่วงเชื่อมั่นได้ด้วยนะครับ เราจะเรียกว่าช่วงเชื่อมั่นของขนาดอิทธิพลนะครับ เป็นการหาว่าค่าพารามิเตอร์ของขนาดอิทธิพลอยู่ในช่วงอะไรนะครับ ก็ Cohen's D นะครับสามารถไปสร้างช่วงเชื่อมั่นได้ตามสูตรนี้นะครับ กำลังในการทดสอบทางสถิตินะครับ ก็คือว่า ถึงแม้ว่า alternative hypothesis มันจะเป็นจริงในประชากรนะครับ อย่างเช่น คนที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วเขาฉลาดขึ้นจริงๆนะครับ แต่ว่าการทดสอบสมมติฐานนั้นนะครับ คุณก็ต้องสุ่มกลุ่มตัวอย่างถูกไหมครับ การสุ่มกลุ่มตัวอย่าง สุ่มบางครั้งก็ได้คะแนนสูง บางครั้งก็ได้คะแนนต่ำนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็เจอการทดสอบที่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และบางครั้งคุณไม่พบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เราเกิดจาก sampling error หรือความผิดพลาดจากการสุ่มนั่นเองนะครับ นะโอกาสที่สุ่มออกมาแล้วเจอผลถึงระดับนัยสำคัญทางสถิตินะครับ จากประชากรที่ alternative hypothesis เป็นจริงนะครับ เราจะเรียกว่ากำลังในการทดสอบทางสถิตินะครับ หรือว่า statistical power นั่นเองนะครับ หรืออาจจะเรียกสั้นๆว่ากำลังหรือว่า power นะครับ ผลของการตัดสินใจจากการทดสอบทางสถิตินะครับ ก็ คล้ายๆเดิมนะครับ เรามีประชากรปกตินะครับ ความผิดพลาดแบบที่1นะครับ ใช้ one error เราสามารถควบคุมได้นะครับ ก็คือ 5%ตามที่เรากำหนดในระดับนัยสำคัญนะครับ แล้วก็มีเส้น critical value ขึ้นไป เรามีพื้นที่ในประชากรปกติที่เราไม่สามารถปฏิเสธ null hypothesis ได้ทั้งหมด 95% นะครับ เราก็จะมีประชากรที่ผ่านการฝึกอบรมนะครับ ถ้าเขาอยู่ต่ำกว่า critical value เราก็จะ fail to reject null hypothesis นะครับ ถ้าสูงกว่า critical value เราก็จะ reject null hypothesis นะครับ ส่วนที่เรารู้ว่าประชากรที่ผ่านการฝึกอบรมเขาเก่งขึ้นจริงๆ และเราปฏิเสธสมมติฐานนั้นนะครับ เราปฏิเสธสมมติฐานทางสถิตินะครับ เราจะเรียกว่ากำลัง ซึ่งกำลังตรงนี้นะครับมีประมาณ 64% นะครับ และความผิดพลาดแบบที่2นะครับ ก็จะมีประมาณ 36% นะครับ ความผิดพลาดแบบที่ 2 ก็คือว่าเขาแตกต่างจริง แต่เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อกำลังนะครับ ถ้าเราต้องการการวิเคราะห์ทางสถิติที่มีกำลังสูงๆนะครับ เราก็ต้องทำให้มีขนาดอิทธิพลสูงๆนะครับ ก็คือความแตกต่างของค่าเฉลี่ยต้องสูงนะครับ หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรต่ำนะครับ แต่วิธีทางอื่นนะครับ อาจจะทำได้ก็คือเราเก็บจำนวนกลุ่มตัวอย่างสูงนะครับ ก็คือว่า ยิ่งเก็บจำนวนกลุ่มตัวอย่างมากเท่าไหร่ มันยิ่งเห็นภาพชัดถูกไหมครับ อย่างเช่นคุณทำอะไรดีอะ คุณโยนโบลิ่งนะครับ แล้วคุณ strike เนาะ strike ก็คือไอ้แท่ง10แท่งเนี่ยมันล้มหมดนะครับ คุณทำครั้งแรก นะครับ คุณโยนครั้งแรกแล้ว strike เพื่อจะบอกว่า เฮ้ย เก็บฟลุก ทำไม่ได้หรอกนะครับ ต้องทำใหม่อีกทีนะครับ ถ้าทำสัก2ครั้ง เฮ้ย เราก็มั่นใจมากขึ้นว่าคนนี้มันเก่งจริงนะครับ เพื่อจะบอกว่า เฮ้ย มันอาจจะฟลุกติดต่อกัน2ทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด strike 10ทีพร้อมกัน เพื่อนอาจจะเงียบแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็คือว่ายิ่งจำนวนกลุ่มตัวอย่างสูงเท่าไหร่ ภาพของความแตกต่างนั้นก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราหมายถึงภาพของความแตกต่างนะครับ ไม่ใช่ขนาดของความแตกต่าง ขนาดของความแตกต่างยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนั่นเองนะครับ ในทางสถิติแล้ว ถ้าเกิดจำนวนกลุ่มตัวอย่างสูงนะครับ จะทำให้ standard error เนี่ยมันต่ำลงนะครับทำให้ sampling distribution แคบลง ซึ่งส่งผลให้กำลังมันสูงขึ้นนะครับ และถ้าเกิดระดับนัยสำคัญมันต่ำลงนะครับ จากจุด05ไปจุด10กำลังก็จะสูงขึ้นนะครับ แต่ก็จะเกิด type 1 error สูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การทดสอบ 2 ทางนะครับ ก็จะเป็นถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นทิศทางเดียวกำลังก็จะสูงขึ้นนะครับ แต่ต้องแน่ใจว่าความแตกต่างนั้นอยู่ในทิศทางที่ต้องการนะครับ การกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก่อนการทดสอบทางสถิติทุกครั้งนะครับ เราควรเก็บข้อมูลให้ขนาดมันมากเพียงพอ ที่จะทำให้โอกาสในการปฏิเสธ null hypothesis มันสูงๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เราต้องการให้กำลังในการปฏิเสธสมมติฐานเท่ากับจุด8หรือจุด9นะครับ ก็คือจากความรู้เรื่องการหากำลังนะครับทำให้เราสามารถหาขนาดกลุ่มตัวอย่าง ที่ทำให้ได้ขนาดกำลังที่ต้องการได้นะครับ เมื่อทราบความแตกต่างของค่าเฉลี่ย หรือขนาดอิทธิพลเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากการทดสอบ C นะครับหรือ C test นะครับสูตรแรกจะง่ายๆนะครับในการคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ เพื่อกำหนดกำลังที่ต้องการก็คือสูตรนี้นะครับ ซึ่งคุณกลับไปดูได้นะครับในวิดีโอที่ผมกำลังจะพูดในอนาคตเนี่ยนะครับแต่เราสามารถที่จะวิเคราะห์โดยตรงได้นะครับ จากการแก้สมการ 2 ตัวแปรนะครับ อีกแนวทางหนึ่งนะครับในการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างก็คือการกำหนดความคลาดเคลื่อนในการประมาณค่าพารามิเตอร์นะครับ ก็คือตามสูตรนี้นะครับ ความคลาดเคลื่อนในการประมาณค่าพารามิเตอร์คือ e นะครับ e เนี่ยเราต้องการให้ e มันน้อยๆนะครับ ถ้า e มันน้อยนะครับ คุณสังเกตสูตรด้านซ้าย คุณก็ต้องการขนาดกลุ่มตัวอย่างมากขึ้นนะครับ นะ แล้วก็ถ้าเกิดเนื้อหาที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ คุณก็เข้าไปดูวิดีโอเรื่องของประเด็นเพิ่มเติมสำหรับการทดสอบสมมติฐานนั่นเองนะครับ การทดสอบ T แบบกลุ่มตัวอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าการทดสอบ T จากกลุ่มตัวอย่างเดียวเนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับ ในการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง กับค่าเฉลี่ยในประชากรที่เราตั้งเอาไว้ใน null hypothesis นะครับ ซึ่งการทดสอบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ one sample z test นั่นแหละนะครับ หรือว่า z test ที่เราพูดกันไปนะครับ แต่ว่าเขาจะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ แทนที่จะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากประชากรนะครับ ซึ่ง SPSS นะครับ คุณสามารถกด analyze compare means one sample t-test ได้เลยนะครับ แล้วก็ คุณสามารถที่จะทดสอบทางสถิติหรือหาช่วงเชื่อมั่นได้นะครับ การหาขนาดอิทธิพลเนี่ยก็ทำเหมือนกับ one sample t test แหละนะครับ คือเอาค่าเฉลี่ยลบด้วยตัวค่าเฉลี่ยจากประชากรใน null hypothesis หารด้วยตัว standard deviation จากกลุ่มตัวอย่างนะครับ การหากำลังและการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ คุณสามารถใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า G star power 3 นะครับ ในการคำนวณได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรื่องที่ผ่านมาคุณคิดว่าเอ้ยคุณยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ คุณก็กลับไปดูวิดีโอเรื่องของการทดสอบ T สำหรับกลุ่มตัวอย่างเดียว